เออ เป็นไรอะลูก คะแนนสอบไม่ดีเหรอทำไมทำหน้างั้นน่ะ
เปล่าครับ
แล้ว เป็นไรอะลูก
พ่อครับ ไอ้ด้านของผมอะถ้าโตไปมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ทำไมอยู่ๆถามมาลูก
ก็ผมเห็นเพื่อนมันคุยกันนะครับว่าของพวกมันน่ะใหญ่แต่ของผมนี่สิ
โถ่แล้วก็ลูกก็เลยมาเป็นกังวลอะเหรอ
ผมกลัวว่าถ้าโตขึ้นมันจะไม่ใหญ่อะครับพ่อ
ก็เลยมานั่งเครียด
ไม่รู้อะครับเห็นเพื่อนมันขิงกัน
อืม ฟังพ่อนะลูก ขนาดของอวัยวะเพศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่าไหร่หรอก จริงๆอะนะบางทีถ้าเรามีขนาดใหญ่เกินไปอะ อาจจะทำความลำบากให้กับคู่นอนของลูกในอนาคตก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ถ้ามันยังทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์นะขนาดไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก อืม
หน้าที่ ยังไงเหรอครับพ่อ
ก็อวัยวะเพศนะมีหน้าที่หลายอย่างเลย อย่างแรกที่เรารู้กันก็คือมันเอาไว้ฉี่ใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็เอาไว้ผลิตอสุจิ เห็นไหม ถ้ามันทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกลูกเนาะ
ครับพ่อ
อืม
ว่าแต่ ของพ่ออะ
จิ๋วแต่แจ๋วลูก ซูเปอร์มาริโอ
<laughs>
<laughs>